สวัสดีครับ ผมนายนิวัฒน์ นินสกุลนะครับครูอาสาสมัครตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับในรายวิชาการเงินเพื่อชีวิตสองนะครับรหัสวิชาสคสองสองศูนย์หนึ่งหก ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ครั้งนี้เราพบกันเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับของรายวิชาที่ครูได้รับผิดชอบในช่องกศนละงู Channel วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสินเชื่อ นะครับ สินเชื่อ เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้เงิน แต่เงินที่เก็บมีไม่เพียงพอ ทำให้ต้องไปใช้ต้องไปใช้ทางเลือกอื่นๆเราต้องเลือกการก่อหนี้ ก่อนที่เราจะก่อหนี้นะครับเราควรไกล่กรองถึงความจำเป็นก่อนที่เราจะก่อหนี้ หนี้แบ่งออกเป็นสองประเภท ตามประโยชน์ที่จะได้รับดังนี้ หนี้ดี คือหนี้ที่ช่วยสร้างรายได้ สร้างความมั่นคงในอนาคตเช่นหนี้เพื่อการศึกษา หนี้เพื่อการประกอบอาชีพหรือหนี้เพื่อที่อยู่อาศัย สอง หนี้ที่พึงระวัง คือหนี้ที่เกิดจากการนำเงินไปใช้ซื้อของที่ไม่จำเป็นหรือของฟุ่มเฟือย และไม่สามารถสร้างรายได้ในอนาคตเช่นหนี้ที่เกิดจากการซื้อซื้อของใช้ราคาแพงเกินฐานะ หรือหนี้ที่เกิดจากการพนัน ก่อนที่เราจะเป็นหนี้นะครับเราควรที่จะประเมินความเหมาะสม ก่อนตัดสินใจก่อหนี้ เราต้องหนึ่งต้องพิจารณาถึงความจำเป็น สิ่งที่จำเป็นนั้นเรา เป็นสิ่งที่ต้องใช้ในการดำรงชีวิตเช่นปัจจัยสี่ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างก็คือที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าอาหารและยารักษาโรค หนึ่งจุดสอง สิ่งสิ่งนั้นน่ะไม่จำเป็น คือสิ่งที่หากไม่มีก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ หรือมีสิ่งอื่นที่มันสามารถที่จะทดแทนกันได้ เช่นต้องการที่จะมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งๆที่เครื่องเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็อย่างนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น สอง พิจารณาถึงความเร่งด่วน ไตร่ตรองดูนะครับว่าสามารถรอได้หรือไม่มีความเร่งด่วนมากน้อยแค่ไหน หากเป็นสิ่งของที่มีความจำเป็น <coughs> ให้พิจารณาว่ามีความเร่งด่วนหรือไม่ สามารถรอได้หรือไม่ หากรอได้ก็ค่อยวางแผนทยอยเก็บเงินจนครบและค่อยซื้อ หากรอไม่ได้ควรนำเงินออม เงินเผื่อฉุกเฉินออกมาใช้ แล้วรีบเก็บเงินเติมเข้าไป หากไม่เพียงพอจึงค่อยกู้ยืมเอานะครับ หากเป็นสิ่งของที่ไม่จำเป็นก็ควรตัดใจไม่ซื้อ ก็ควรเก็บเงินเพื่อซื้อแทนการก่อหนี้ สาม ประเมินว่าเรามีความสามารถในการชำระหนี้ไหม ภาระหนี้ที่ต้องผ่อนต่อเดือนหนี้เก่าบวกกับหนี้ใหม่ เราไม่ควรเกินหนึ่งในสามหรือว่าหรือ หรือไม่เกินสาม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อเดือน ตัวอย่างเช่น หากได้รับเงินเดือน เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภาระหนี้ที่ต้องจ่ายก็ไม่ควรเกิน ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อให้สามารถชำระหนี้ได้โดยไม่กระทบกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และจะทำให้สุขภาพจิตของ ตนเอง ดีไม่ต้องเครียดนะครับ เราวันนี้เดี๋ยว วันนี้ ครูให้เธอรู้จักสินเชื่อรายย่อยกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ สินเชื่อตัวแรกที่อยากให้เธอรู้ก็คือสินเชื่อที่เพื่อการที่อยู่อาศัย ลักษณะของสินเชื่อประเภทนี้นะครับ เป็นสินเชื่อที่สถาบันการเงินให้แก่บุคคลธรรมดา กู้ยืมเพื่อใช้ในการจัดหาที่อยู่อาศัย เช่น ซื้อที่ดิน สร้างที่อยู่ ซื้อที่ดินพร้อมที่อยู่อาศัย ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย หรือว่าซื้อห้องชุด ซื้อคอนโดอะไรจำพวกนี้นะครับ เป็นสินเชื่อที่ให้วงเงินกู้ที่ค่อนข้างจะสูง ดังนั้นระยะเวลาผ่อนชำระจึงนานกว่าสินเชื่อประเภทอื่นๆ ลักษณะของสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับ วงเงินโดยทั่วไปสถาบันการเงินจะให้สินเชื่อประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของหลักประกัน เช่น ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ห้องชุดอะไรพวกนี้ อัตราดอกเบี้ย สถาบันการเงินแต่ละแห่ง จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยต่างแตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่มักจะใช้อัตราดอกเบี้ยอยู่สอง สองชนิดก็คือ อัตราดอกเบี้ยคงที่และอัตราดอกเบี้ยลอยตัว อัตราดอกเบี้ยคงที่คืออัตราดอกเบี้ยที่กำหนดไว้เป็นตัวเลขที่ <coughs> คงที่ ในช่วงเวลาที่กำหนด เช่น ดอกเบี้ยคงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นระยะเวลา สาม ปี หรือว่าดอกเบี้ยคงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดอายุสัญญา อัตราดอกเบี้ยลอยตัว คืออัตราดอกเบี้ยที่เปลี่ยนแปลงไปตามต้นทุนของสถาบันการเงิน อัตราดอกเบี้ยลอยตัวที่เห็นได้บ่อยก็คืออัตราดอกเบี้ยอ้างอิงของธนาคารพาณิชย์ เช่น เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น ธนาคาร เอ กำหนดอัตราดอกเบี้ยสำหรับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยดังนี้ ปีที่หนึ่งถึงปีที่สามคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แสดงว่าในปีที่หนึ่งถึงปีที่สามดอกอัตราดอกเบี้ยคงที่ตลอดเลย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ขึ้นปีที่สี่เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ย จะเป็นลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอัตราดอกเบี้ยจะลอยตัวตามอัตราดอกเบี้ยที่ กระทรวงพาณิชย์กำหนด ทั้งนี้ผู้ขอสินเชื่อสามารถดูดูประกาศอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงได้ ซึ่งจะติดไว้ณที่ทำการหรือในเว็บไซต์ของสถาบันการเงินนั้นๆ สี่ การผ่อนชำระ ในการผ่อนชำระเงินสินเชื่อประเภทที่อยู่อาศัยนี้นะครับ จะให้เวลาผ่อนนาน แต่ไม่เกิน สามสิบ ปี ก่อนตัดสินใจซื้อบ้าน สร้างบ้านโดยการขอสินเชื่อ ควรต้องสำรวจความพร้อมของตัวเองนะครับ สำรวจยังไง เลือกบ้านที่ไม่เกินความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ และมั่นใจว่าจะสามารถผ่อนนานผ่อนนานได้ตลอดรอดฝั่ง <coughs> ศึกษาและเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ย ระหว่างผ่อนชำระค่าใช้จ่าย และเงื่อนไขอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อเลือกธนาคารที่ให้เงื่อนไขที่เราสามารถที่จะรับได้ ควรมีเงินอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่อยู่อาศัยเพื่อเป็นเงินดาว เงินดาว เงินดาวคือเงิน คือเงินส่วนหนึ่งที่ผู้ซื้อผู้จะซื้อบ้าน ต้องจ่ายให้กับโครงการที่อยู่อาศัยก่อนที่จะจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อ เพื่อที่จะชำระค่าบ้านทั้งหมด ซึ่งโครงการที่อยู่อาศัยอาจให้ชำระเป็นก้อนเดียว หรือทยอยผ่อนชำระเป็นรายงวด โดยมักกำหนดเงินดาวไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่อยู่อาศัย เราได้เรียนรู้ในเรื่องของสินเชื่อการสร้างก่อนที่จะเป็นหนี้ วันนี้เราได้เรียนรู้สินเชื่อของการสร้างบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวในครั้งต่อไปเราเจอกันในสินเชื่อในรูปแบบอื่นๆนะครับ นักศึกษา รับไปงานครั้งต่อไปได้หรือยังครับ ถ้ายังไม่รับก็ให้ไปรับที่กศนตำบล ทุกที่ที่ท่านเรียนอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ผมมิตรี ลาไปก่อน วันนี้ สวัสดีครับ